นะครับมีโอกาสหน้าก็แวะมาใหม่นะครับ มาโปรดใหม่นะหลวงพ่อ มาเที่ยวก็ได้ นั่งรถมาก็ได้หลวงพ่อ มาแบบไม่เข้าเมือง มาแบบพักผ่อน
มาหลวงตาท่านเริ่มออกจาริกธุดงค์แล้วนะฮะ ท่านออกจาริกธุดงค์แล้วนะครับนี่ก็มีคณะศรัทธาเนี่ยมานั่งรออยู่นะครับบนศาลาเลยนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนอเรื่องราวของหลวงตาบุญชื่นอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเอารูปจากเพจทั่วไทยนิวเลยนี่แท็กไปแล้วนะฮะ
นั่งหลบไปเลยครับนั่งหลบเลยหลบซ้ายทางนั้นนะครับ จะลงบันไดแล้ว
นั่งพี่นั่ง
โก้สัญญาแล้วนะ
<laughs> อันนี้ท่านกำลังจะเดินลงบันไดจากศาลาของวัด สระพังนะฮะนี่มี คณะศรัทธาเนี่ยนะครับนั่งรอตรง ด้านล่างด้วย
นะ
ถวายมาสักครู่นี้แล้วครับหลวงปู่
ถวายแล้วครับหลวงพ่อ
ถวายแล้วครับถวายแล้ว สำหรับเส้นทางนะฮะวันนี้ก็ใช้เส้นทางถนนหลวงหมายเลข 4หรือว่าถนนเพชรเกษมนะฮะ
น้ำเคาะแล้วไว้ตรงนี้เลยนะครับ ประชาสัมพันธ์ น้ำเคาะแล้วเดี๋ยวถวายวัดไว้เลยนะครับน้ำนะครับเวลาหลวงปู่เคาะแล้วถวายเอาไว้ที่วัดเลยนะครับ ยกครับยกครับจับน้ำยกด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็น นะครับคณะลูกศิษย์ติดตามนะฮะที่มา อ้าวนี่นะฮะเป็นคณะติดตามนะฮะรถนะทีมของ เสวิ นะครับเชียงรายบุรีแล้วก็ทีมของ ป๋าสุพรพระใหญ่ภูเก็ตนะ เสร็จแล้วออกเลยครับเสร็จแล้วออกเลยครับ
คนนี้ต้องทางด้ำอ่ะทางด้ำ เลย
ออกเลยแม่ออกเลยออกถอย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 ชนแล้วถอยจับที่จับเลยจับคุณแม่หน่อยจับแม่หน่อยโอ้
น้ำจากน้ำนะครับจากน้ำนะครับ ยกน้ำยกน้ำยกน้ำถุงนึง
ยกให้ครบนะครับมีของอะไรยกถวายให้ครบนะครับ <laughs> ฟังไหม เอาเลยเอาภาพให้เหมาะ <laughs> วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่นะครับหน่วยกู้ภัยสว่างสรรเพชรนะฮะจากจังหวัดเพชรบุรีนะฮะมาหน่วยความสะดวกนะฮะมาเป็นลูกศิษย์ลูกหากันนะฮะสว่างสรรเพชรนี่มา6 วันแล้วนะ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ 7:02 น.นะฮะวัน อังคารที่ 14 ธันวาคม 2564 อ้าวประวัติศาสตร์จารึกไว้ณวัดสะพังตำบลสะพังอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี แหมนี่ต้องบอกว่าตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยศาลาแทบแตกนะฮะล้นกันมาไม่มีที่เดินเลยนะฮะวันนี้นี่ก็แต่เช้านะฮะมานั่ง รอถวายน้ำดื่มพวงมาลัยก็มีโอ้โหสาธุนะฮะ ถวายมาลัยนี่เป็นมงคลยิ่งกับชีวิตนะฮะ สิ่งของต่างๆก็นะฮะท่านก็นำถวายวัดนะฮะ แล้วก็บริจาคตามจุดต่างๆนะฮะโดยให้เจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับในพื้นที่นะครับ เป็นคนบริหารจัดการนะครับว่าจะไปบริจาคจุดไหนได้บ้างไม่เป็นตำรวจทหารโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนาม นะครับเมื่อวานนี้ก็นำไปมอบให้กับโรงพยาบาลคนตาบอดนะครับ น้ำดื่ม2 คันรถแล้วก็มี ขนมอาหารแห้งอีกจำนวนหนึ่งนะฮะ นี่ก็ อีกประมาณสัก15 เมตรนะฮะกับอีก2 ก้าวครึ่งนะฮะก็จะพ้นประตูวัดแล้วนะฮะ
น้ำยกไว้เลยนะครับยกไว้น้ำยกไว้นะครับ ถอดรองเท้าด้วยนะครับปัจจัยอย่าใส่ไปในถุงนะครับ
นี่ฮะโอ้โหมีน้ำอะไรฮะเนี่ยน้ำผึ้งบ้าไม่ใช่เนาะ
น้ำตาลสด
น้ำอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวท่านไม่รับ
น้ำอะไรน้ำอะไร อ๋อ
อ๋อ อะไรก็ต้องรู้สึกอะไรแล้วผมเรื่อง
ยกเลยครับ
ยกเลยครับยกน้ำไว้ยกน้ำไว้
ยกเลย อันนี้อะไรหนูเดี๋ยว
อันนี้
อันนี้
จักรพรรดิ
ไม่จะถวายด้วย
ให้แจกค่ะหนูไม่ได้
อ๋อถวายให้หลวงปู่ไปแจก
ไปแจกค่ะ พระผงจักรพรรดิสูตรหลวงปู่ดูหลวงตามา
พระผงจักรพรรดิ ครับอ่ะสาธุครับผมสาธุอ่ะปิดแล้วไปใส่รถตู้ไว้ครับอ่ะ ให้หลวงตาดูหน่อยให้หลวงตาท่านพิจารณา
คนไหนครับคุณตั้ม
ผมคนนี้ครับพี่
ครับ
ครับขอบคุณครับโอ้มีส่วนตัวด้วยขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ยกครับยก
สาธุครับ
ยกเลยครับยกเลย ยกเลยครับ
อ่ะนะครับ อ่ะ นี่ฮะโอ้นั่งรอกันในซอยนะฮะอ่ะสวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะ
ยกเลยครับยกน้ำไว้เลย
ผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ
ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยครับ
เปิดหมวกให้หลานหน่อยครับจะได้รับพรนะครับสาธุนี่เด็กน้อยนะเดี๋ยวพี่เจหลบนิดนึงอ้าวโห ภาพงดงามอ่ะขอบคุณมากเดินต่อได้ แม่เอาภาพเด็กซะหน่อยเมื่อกี้นี้นะ แม่เป็นภาพที่งดงามจริงฮะขอบคุณนะฮะเจ้าที่ทุกท่านนะจิตอาสาทุกคนที่
ยกน้ำเลยนะ
มาอำนวยความสะดวกในเช้าวันนี้นะฮะ
ยกน้ำไว้เลยครับยกน้ำไว้เลยครับ
ยกได้ยกเลยนะครับยกสองมือนะครับอนุโมทนาบุญและยกสองมือถวายท่านนะฮะให้ท่านเคาะรับ ประเคนแล้วก็เคาะให้พรนะครับ อีกประมาณ300 เมตรก็จะถึงถนนเพชรเกษมนะฮะหรือว่าถนนหลวงหมายเลข 4ของประเทศไทย
หลวงตาอีก300 เมตรขึ้นถนนใหญ่
เดี๋ยวผมคงจะต้องไลฟ์สดส่งถึงบริเวณถนน เพชรเกษมไปสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวไปภารกิจต่อนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ คุณวิเชียงรายบุรีเนี่ยไลฟ์สดต่อเนื่องนะฮะเดี๋ยวอีกสักชั่วโมงหนึ่งเนาะ สักชั่วโมงหนึ่งดีกว่าพักผ่อนก่อนนะฮะขอภารกิจก่อน
10 เมตรขึ้นถนนใหญ่10 เมตรขึ้นถนนใหญ่
อ้าวมา สาธุฮะ ขอขอบคุณเจ้าที่ตำรวจด้วยนะฮะที่มาอำนวยความสะดวกนะฮะอันนี้ก็เป็นสภ.เขาย้อยนะฮะ
ครับก็รถจราจรก็ดับ
ขอบคุณมากๆนะฮะเนี่ยเป็นเจ้าที่ตำรวจนะฮะ นี่ฮะ ยกสองมือครับผมยกสองมือเลยยกสองมือนะครับยกสองมือ มา <laughs> นี่ให้ครูบา
ครูบาต้องนวดให้หนักๆเลย
อ๋อเอานมให้เด็กนะฮะหลวงตาท่านรับประเคนแล้วท่านบอกว่าเอานมให้เด็กโอ้สาธุฮะนี่ได้นมหลวงตาไปทานนะฮะ สาธุนะฮะอนุโมทนาบุญนะครับทุกท่านนะครับ การนี้เดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นนะฮะเดิน จาริกธุดงค์อยู่ในถนนเพชรเกษมเรียบร้อยแล้วนะฮะเส้นทางก็จากเขาย้อยเนี่ยมุ่งหน้าไปทางวังมะนาวนะครับ ถึงไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแจ้งให้ทราบเป็นระยะนะฮะแล้วก็จะอัปเดตผ่านทางหน้าเพจเนี่ยตลอดนะฮะอย่างต่อเนื่อง นะครับ โอ้โหนี่ตลอดแถวเลย นะฮะ
รอตั้งแต่เช้า
โอ้โห
รอตั้งแต่ตี 5
นี่มา เขามารอกันบางคนบอกมารอกันตี 5เสวิดูนั่งไม่มีที่ว่างเลย
มายังมีเลย
นะฮะโอ้โหนี่ฮะเอาดอกดาวเรืองมาโปรยกันด้วยนะฮะนี่
น้องนี่มานอนเฝ้าเลยนะ
โอ้โห
นอนเฝ้ามา5 คืนแล้ว
นอนเฝ้าคนไหนไหนคนไหนฮะนี่นอนเฝ้ามา5 คืนแล้วฮะน้องสว่างสันเพชรนะฮะ หรือว่าคุณเจบ้านแหลม
มีหน่วยเดียวเลยครับหน่วยเดียว
หน่วยกู้ภัยนี่หน่วยเดียวเลย
หน่วยเดียวในประเทศเลยที่เจอ
มานอนอยู่ที่วัดเฝ้ากับ
เป็นหน่วยแรก นอนตั้งแต่เข้าพื้นที่
โอ้สุดยอดนะฮะนี่ หัวจิตหัวใจงดงามจริงนะฮะอาสาสมัครเนี่ย โอ้โหนี่สุดลูกหูลูกตาเลย อ้าวเดี๋ยวผมคงต้องหยุด Facebook Live ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะในเบรกแรกนะฮะของการเดินธุดงค์นะครับ EP ที่167นะฮะ EP ที่167นะครับของวันที่14ธันวาคม2564นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้เสวิเชียงรายบุรีคนนี้เนี่ยไลฟ์สดต่อนะฮะแต่วันนี้ใส่เสื้อหมอปลาด้วยนะฮะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มานั่งนะฮะกราบไหว้ขอพร สวัสดีทุกท่านนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะ โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวดูข้างหน้าอีกหน่อยเนี่ยนำดอกดาวเรืองมาโปรยกันตลอดทางเลยโอ้โหภาพงดงามจริงเสวิ ดูที่เนี่ยโอ้โห นะครับนี่ โอ้โหนี่ฮะ โอ้โหนี่นำดอกดาวเรืองนะฮะมาโปรยทางเลยนะฮะนี่ เป็นทางเดินเลยนะฮะเอ้าอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยโอ้โหเอาผ้าเก็บครับคุณแม่ครับท่านไม่เหยียบผ้านะจ๊ะ โอ้โหนี่เป็นภาพงดงามจริงๆนะฮะเดี๋ยว capture ภาพนี้ไว้เลย แชะไปนะฮะนี่โหดาวเรืองเหลืองอลามฮะโปรยบนถนนนะฮะให้พระธุดงค์ท่านเดินนะครับเอ้า ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ช่วยกันนะฮะเผยแผ่ศาสนาพุทธ นะครับให้คนทั่วโลกนะฮะได้รับรู้ว่า วันนี้เนี่ยฮะพระธุดงค์นะครับ ของประเทศไทยเนี่ยนะครับความศรัทธายังเต็มเปี่ยมนะฮะ โอ้โหนี่ฮะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะที่ติดตามชมนะฮะเดี๋ยวผมเดินอีกสักครู่หนึ่งก่อน โอ้ภาพสวยจริงๆข้างหน้านี่เป็นโค้งด้วยนะฮะ อันนี้เข้าวัดได้ไหมทางนี้เข้าวัดได้ไหมได้เนาะ ต้องถอดหมวกด้วย ก็เดินออกมาจากวัดได้ประมาณสัก500 เมตรแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ อ้าวใครรออยู่ระหว่างทางก็นะครับเดี๋ยว รอกราบไหว้ขอพรกันนี่โอ้โหหนูน้อยนะฮะมานั่งรออยู่เลยนะครับ อ้าวเดี๋ยวไป capture รูปจากเพจทั่วไทยนิวเลยเดี๋ยวรอตรงนี้ดีกว่านะฮะให้หลวงตาท่านให้พรเด็กน้อยตรงนี้ดีกว่านะแหมภาพสวยงามจริงๆนี่ปลูกฝังกันให้ทนุบำรุงศาสนาตั้งแต่เยาว์วัยเลยนะฮะ
ไปใส่บาตรมาแล้วเมื่อเช้า
โอ้สาธุนะฮะเอ้าแชะนะฮะ1แชะ2แชะ3แชะมาแชะได้เลยนะฮะไป capture จากในเพจทั่วไทยนิวได้ โอ้โห ภาพงดงามจริงๆเหล่าชาวพุทธนี่นะฮะ โอ้โหวันนี้นี่ต้องบอกเลยว่า เป็นภาพที่งดงามมากๆนะฮะใครเห็นก็ปลาบปลื้มใจนะฮะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะและนี่คือเพจทั่วไทยนิวนะครับ ดูฟรีไม่มีโฆษณานะครับดูฟรีไม่มีโฆษณาต้องดูทั่วไทยนิว นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมคงต้องหยุด Facebook Live ไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวดูนะฮะภาพบรรยากาศนะครับนี่ ก็จะเป็นจิตอาสานะครับน่ามาคอยขนน้ำขนขนมมาแล้วนะฮะนี่โอ้โหนี่นั่งกันทำอะไรเนี่ยไหนบอกหน่อยสิมีหน้าที่อะไรจ๊ะ
รอรับของค่ะ
รอรับของเราคัดแยกเพื่ออะไรรู้ไหม
แจกต่อค่ะ
เพื่อคัดแยกเพื่อง่ายต่อการนำลงไปแจกเนาะโอเคขนมนมเนยต่างๆนะฮะนี่ อาสาสมัครก็มาเดินช่วยกันนะฮะนี่อันนี้เป็นทีมของมูลนิธิพระพุทธมงคลศรัทธานะครับ45นะครับหรือว่าหลายๆคนก็จะเรียกว่าเป็นทีมพระใหญ่ภูเก็ตนะฮะทีมพระใหญ่ภูเก็ตวันนี้หวัดดีฮะพี่จรัญฮะนี่ก็เป็นทีมงานของป๋าสุพรนะฮะพระใหญ่ภูเก็ตนะครับขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวดูรถหน่อย นี่ก็ใช้รถคันนี้ขนน้ำนี่ฮะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็หยิบมาแล้วก็โยนขึ้นไปเพราะมีคนรับอยู่ข้างบน นี่ฮะขอบคุณมากป๋าสุพรนะฮะพระใหญ่ภูเก็ตเนี่ย นำรถหกล้อมาช่วย2 คันนะฮะช่วยขนน้ำไปลงตามจุดต่างๆร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะ มานี่ฮะภาพบรรยากาศนะฮะ โอ้แล้วตอนถนนนี่บอกว่าเต็มไปหมดแล้วนะฮะ ตลอดเส้นทางเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะขอบคุณทุกคนนะฮะที่กดไลค์กดแชร์นะครับและนี่คือเพจทั่วไทยนิวครับสวัสดีครับ
ฟังเทศฟังอะไร